สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้องมากินข้าว 304เด้อพี่น้อง ขอเพิ่นถ่าย ขอเพิ่นถ่ายร้าน ร้านเพิ่นก็น่าฮักดีเนาะ เพิ่นก็เลยให้ถ่าย ยายน้องก็เลยขอเพิ่นถ่าย อันนี้เป็นเคาน์เตอร์เพิ่นเนาะพี่น้อง เคาน์เตอร์ อันนี้เป็นร้าน อันเพิ่นนี่ก็เมนูอาหารตามสั่ง มีตัวเล็กด้วย เพิ่นก็สะอาดสะอ้านนะพี่น้องนะ อันนี้เจ้าของร้านค่ะ ค่ะ
เจ้าของร้านอีกคนค่ะ
เหรอ เออ เพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่กล้าละลาบละล้วงตรงนั้น เดี๋ยวยายน้องก็มาถ่ายตรงนี้ นี่ อันนี้ห้องที่เพิ่นให้ลูกค้านั่งเนาะ เพิ่นก็จัดร้านน่าฮักงามพี่น้อง ยายน้องเฮ็ดธุระลูกสาวแล้วละล่ะ ลูกสาวยังบ่ทันออกจากโรงพยาบาล แต่ว่ามื้อนี้มาธุระหาลูกชาย ก็เลยมากินข้าว นี่ อันนี้กะเพราหมึก อันนี้กะเพราหมูกรอบ ยายน้องสั่งกะเพราหมูกรอบ ยายน้องมากับแฟนยายน้อง สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ มาธุระหาลูก สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายน้องมากินข้าวอยู่ 304เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาว ร้านเพิ่นเฮ็ดสะอาดสะอ้านดี ยายน้องก็เลยมาถ่ายให้เบิ่ง ยายน้องถ่ายคลิปงวดใดก็ชุดนี้ชุดนี้เนาะพี่น้องเนาะ ยายน้องชอบ เพราะว่าใส่สบาย น้องสะใภ้เขาซื้อให้ พอลงคลิปชุดใดก็มีแต่ชุดนี้ เด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ ผัดกะเพราหมูกรอบ หมูกรอบเพิ่นเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง เพิ่นบ่ได้เป็นชิ้นใหญ่ๆ อย่างที่ยายน้องเคยไปกินเด้ เป็นบางๆ แล้วเพิ่นก็ทอดกรอบๆ หมูกรอบเพิ่น ไผแวะมาแถวตลาดคลองรัง 304 มาแวะกินเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ ร้านเพิ่นอยู่เยื้องๆ กับโรงแรมเรสซิเดนซ์ เลี้ยวเข้ามาจากตลาดของลัง ที่สิเข้าไปนิคม 304 อ่ะ ที่อยู่ซ้ายมือ อยู่เยื้องกับโรงแรมเรสซิเดนต์อ่ะ ร้านเพิ่นอ่ะ แซ่บอยู่พี่น้อง เนี่ย หมูกรอบเพิ่น เพิ่นทอดเป็นบางๆ เพิ่นบ่ได้ทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆ อย่างที่เราเคยกินเนี่ย แซ่บอยู่ เผ็ดเค็มพอดี บ่ต้องเติมน้ำปลา ลูกสาวผู้บ่สบายก็ดีขึ้นแล้วล่ะ เดี๋ยวยายน้องก็สิกลับไปเฮ็ดงานละ ลูกสาวเขาก็สิได้ออกจากโรงพยาบาลประมาณวันที่ 11 มิถุนาพี่น้อง อันนั้นก็ให้อ้ายเขาจัดการไป ยายน้องก็สิกลับไปขับรถคือเก่าละ กลับไปเฮ็ดงานคือเก่าละ หยุดหึงละ มีเสียงเด็กน้อยมันเด้อพี่น้อง เขาเฮ็ดแซ่บนะเนี่ย หมูกรอบเพิ่นหั่นบางๆ แล้วเพิ่นทอดกรอบเลย พอดีเลย แวะมาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าเพิ่นก็ว่าเงียบ ตั้งแต่สถานการณ์โควิดนี้เพิ่นว่าเงียบคนหายไปเลย ผ่านไปผ่านมาก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นแด่ เท่านี้เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวยายน้องสิกินข้าวต่อ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามยายน้องมารับชมยายน้อง เป็นกำลังใจให้ยายน้องเด้อค่ะ สวัสดีจ้า